ธรรมเนียมเซ็กในงานศพมีอยู่จริงหรือ ธรรมเนียมเซ็กในงานศพมีอยู่จริงค่ะ ทำไมปรากฏกิจกรรมนี้ในบางวัฒนธรรมนะ โดยทั่วไปแล้วกิจกรรมที่ว่าด้วยการร่วมเพศมักเกิดขึ้นในพื้นที่ส่วนตัวหรือพื้นที่ที่มิดชิด การมีเซ็กส์ไม่ใช่เรื่องที่ได้รับการยอมรับอย่างโจ่งแจ้งในทุกพื้นที่ แน่นอนว่าแต่ละพื้นที่ที่มีขนบธรรมเนียมที่แตกต่างกันออกไป ความแตกต่างของขนบธรรมเนียมไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาและวัฒนธรรมสังคมความเป็นอยู่ แต่ยังหมายถึงเรื่องของการดำรงเผ่าพันธุ์อีกด้วยค่ะ กิจกรรมทางเพศเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กับพื้นที่เสมอ แต่ในบางวัฒนธรรม กิจกรรมทางเพศกลับเกิดขึ้นในพื้นที่สาธารณะ อย่างเช่นงานศพ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่ากิจกรรมสองประเภทที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความสุขและการกำเนิด อีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความโศกเศร้าและความตาย มาอยู่ร่วมกันในพื้นที่เดียวกันได้อย่างไร โดยไม่ทำให้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่อุจาดหรือผิดแผกไปจากข้อห้ามในวัฒนธรรมของสังคมในหลายประเทศ เซ็กส์ในงานศพเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ถูกจัดขึ้นในกลุ่มชนเผ่าหนึ่งแถบเกาะมาดากัสการ์ ความแปลกไม่ใช่เพียงการมีเซ็กส์ในงานศพเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องของเซ็กส์ระหว่างสายเลือด หรือเซ็กส์ระหว่างพี่กับน้องภายในงานด้วย ซึ่งการมีเซ็กส์หรือตามบรรทัดฐานสังคมในหลายวัฒนธรรมนั้น การร่วมเพศในสายเลือด ถือเป็นข้อห้ามที่ปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด เซ็กส์ในงานศพอาจถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนัก ทั้งนี้การมีเซ็กส์ที่หลายคนมองอาจเป็นเรื่องของบนเตียง เพื่อสนองอารมณ์ความต้องการของคน หากมองอีกหนึ่งแง่มุม เซ็กส์ในแต่ละพื้นที่ที่มีความต้องการแตกต่างกันออกไป ใช่ว่าการมีเซ็กส์หลักๆเพียงสนองความต้องการ แต่มันยังเป็นการสะท้อนของการสืบเผ่าพันธุ์ด้วย คำอธิบายถึงเรื่องเซ็กส์ในงานศพโดยพิพัฒน์กระแจะจันทร์ ซึ่งรวบรวมจากงานวิจัยของมนุษยวิทยาโลกและเรียบเรียงไว้ว่า การมีเซ็กส์ในงานศพถือเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่สำคัญของบางชนเผ่า ทั้งนี้เพื่อต้องการรักษาสมดุลของจำนวนสมาชิกภายในเผ่า เมื่อมีคนตายสมาชิกในครอบครัวของชนเผ่าบาราที่เกาะมาดากัสการ์จะจัดพิธีศพขึ้น โดยในพิธีเหล้าจะถูกเสิร์ฟให้กับทุกคน เพื่อให้เมามายจนความรู้สึกทางศีลธรรมลดลง จากนั้นบรรดาญาติพี่น้องก็จะมีเพศสัมพันธ์กันในงานศพ ในทัศนะของชนเผ่าบารา ถือว่าการร่วมเพศกันในงานศพเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และจำเป็นต้องทำ และถ้าหากมีใครที่เข้ามาขัดขวางจะต้องถูกทำโทษและลงโทษหนักด้วยการเสียวัวให้หนึ่งตัวด้วยความเต็มใจ ในทัศนคติของชนเผ่าบารา การร่วมเพศกันระหว่างพี่น้องไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรม เพราะการตายของสมาชิกคือการสูญเสียซึ่งประชากร ซึ่งเป็นทั้งแรงงานและองค์ประกอบทางสังคม ดังนั้นการร่วมเพศกันระหว่างพี่น้องก็คือความพยายามในการทำให้ภาวะโกลาหล เกิดความสมดุลขึ้นมาด้วยการเพิ่มจำนวนสมาชิก และยังสื่อถึงการทำให้สังคมเกิดความอุดมสมบูรณ์อีกด้วย นอกจากการมีเซ็กในงานศพแล้ว หากมองตามความจริงตามบรรทัดฐานของสังคม บางพื้นที่ต่างมองว่าการมีเซ็กส์ระหว่างญาติพี่น้อง นับเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนอาจมองว่าผิดศีลธรรม แต่การมีเซ็กไม่ใช่เป็นเพียงกิจกรรมระเริงรักสนุกสนุกเหมือนที่วัยรุ่นในปัจจุบันเข้าใจนะคะ เซ็กไม่ใช่แค่การกระตุ้นความรู้สึก แต่ยังสะท้อนถึงประเพณีของชนเผ่าบางพื้นที่ ที่ถูกจัดขึ้นเพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์อีกด้วย